รำลึก100วันสิ้นลมหายใจไม้หนึ่ง ร้อยวันร้อยเดือนลือร้อยปี ประชาธิปประดับที่หทัยฝัน เสมอภาคเสรีภาพตราบนิรันดร์ ประชาธิปตยมั่นอุดมการณ์ มีไม้หนึ่งไม้สองสามสี่ห้า รับช่วงศรัทธาอย่างกล้าหาญ โลกมิขาดกวีกล้าผู้ท้าทาน จิตอัศนีตำนานอันจานจำ จากไปเป็นประชาธิปในสวง รุ้งกวีมณีดวงแก้วกลางค่ำ จุติเป็นประชาธิปพิทักษ์ธรรม เป็นโคมทองส่องนำราชดำเนิน นี่เป็นบทกลอนของกวีศรีประชาหรือวิสาคันทัพ ที่ได้เรียงร้อยถ้อยอักษรเป็นกรกวีรำลึกเพื่อนร่วมขบวนการประชาธิปไตย เนื่องในวันครบรอบ100วันการเสียชีวิตของนายกมลดวงผาสุขหรือไม้หนึ่งกอกุลทีกวีราษฎร ซึ่งคำว่าประชาธิปไม้หนึ่งกอกุลทีเคยได้ร่ายกวีมอบแด่ลุงนวมทองไพรวัน วีรชนผู้กล้าหาญต้านรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 แต่บัดนี้เพื่อนนักกวีได้นำมามอบให้ไม้หนึ่งกอกุลที นอกจากนี้ยังมีทายาทผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยได้กล่าวขอบคุณดวงวิญญาณไม้หนึ่งกอกุลที ที่ได้เสียสละชีวิตปกป้องระบอบประชาธิปไตยตามเจตนารมณ์ของคณะราษฎร
ผมเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่เสื้อแดงนะฮะ แต่เนื่องจากไม้หนึ่งเป็นน้องที่ต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย ที่คุณพ่อผมกับคณะราษฎรได้ร่วมกันเสี่ยงชีวิต นำระบอบประชาธิปไตยมามอบให้กับประชาชนทั้งหลาย แล้วเมื่อไม้หนึ่งซึ่งเป็นคนรุ่นหลัง ได้เห็นความสำคัญของระบอบประชาธิปไตย เป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยนี้ ในขณะที่ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่ระบอบประชาธิปไตยมันไม่ค่อยจะมั่นคง นะ แล้วไม้หนึ่งได้ เสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตเพื่อ ที่จะให้ระบอบประชาธิปไตยนั้น อยู่ยืนยงมั่นคงในประเทศไทยของเรา
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 เมษายน เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขบวนการฝ่ายประชาธิปไตย เมื่อไม้หนึ่งกอกุนทีแกนนำคนเสื้อแดง ถูกกระสุนสังหารพุ่งทะลวงร่างสิ้นลมหายใจในทันที ภายหลังจากรับประทานอาหารที่บริเวณร้านอาหารครกไม้ไทยลาว จนเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างว่าเป็นการไล่ล่าเก็บคนเสื้อแดงหรือไม่ แม้ระยะเวลาจะผ่านไปกว่า 3 เดือนแล้วแต่คดีดังกล่าวกลับยังไม่มีความคืบหน้าตามระยะเวลา อีกทั้งยังมีการใส่ร้ายคนที่ตายไปแล้ว และไม่มีทางลุกขึ้นมาพูดตอบโต้ว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ ความคืบหน้ามีเพียงภาพสเก็ตชาย2คน สวมหมวกกันน็อก1คน และสวมหมวกแก๊ป1คน ที่ถูกระบุว่าเป็นภาพผู้ต้องสงสัยว่าก่อเหตุยิง ซึ่งศาลจังหวัดมีนบุรีได้ออกหมายจับทั้งสองคนแล้ว แต่ก็ยังเกิดข้อสงสัยต่อกระบวนการดังกล่าวจากสังคม รวมถึงอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มองการเสียชีวิตของไม้หนึ่งกอกุนทีว่า เป็นการปูทางเพื่อให้เกิดรัฐประหาร โดยไม่เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.จะสามารถจับกุมคนร้ายตัวจริงได้
ผมคิดว่าปัญหามันคือกระบวนการ หรือ อาจจะพูดถึงคนที่ว่าจ้างนะให้มาลงมือหรือกระบวนการทั้งหมดเลยเนี่ยอาจจะไม่ เลยคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะว่าผมมองว่าการสังหารคุณไม้หนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ปูทางมาสู่การรัฐประหาร นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกตามตรงว่าผมเลยไม่ได้สนใจ เรื่องกระบวนการตามหาคนร้ายอะไรต่ออะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าผมไม่เชื่อว่าเราจะตามคนร้ายตัวจริง คือ คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยได้นะบางทีอาจจะใหญ่มากจนเราไม่สามารถจะตามได้ ผมไม่เชื่อว่าคดีความทั้งหมดในของไม้หนึ่งเนี่ยมันจะนำไปสู่การจับ ตัวจริงนะฮะไม่ใช่มือปืนหมายถึงคนที่อยู่เบื้องหลังมือปืนทั้งหมดหรือกระบวนการที่เบื้องหลังมือปืนผมไม่คิดว่าจะทำได้ ในภาวะการเมืองแบบนี้นะครับในภาวะการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นก็วิตกอย่างที่อาจารย์แมวพูดเมื่อกี้ก็คือว่า นอกจากจะไม่จับคนร้ายก็ยังหาข้อหาเพิ่มให้ไม้หนึ่ง นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูก
เป็นที่รับรู้กันดีสำหรับขบวนการฝ่ายประชาธิปไตยตั้งแต่ 2475 มาจนถึงปัจจุบัน เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลายๆเหตุการณ์ผ่านการนองเลือด มีวีรชนนิรนามจำนวนมากที่บาดเจ็บล้มตายจากการเรียกร้องประชาธิปไตย ไม่เคยถูกบันทึกลงในตำราเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ และคนที่กระทำความผิดก็ยังลอยหน้าลอยตา ในขณะที่ประชาคมโลกกำลังแข่งขันกันทางเศรษฐกิจแต่สำหรับประเทศไทยยังคงจมปลักอยู่กับวงจรอุบาท จึงเกิดคำถามจากก้นบึ้งของหัวใจ ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะหยุดฝืนกงล้อประวัติศาสตร์แล้วหันมาเคารพเสียงประชาชนเพราะประชาชนฆ่าอย่างไรก็ไม่หมดแต่ในทางกลับกันตาย10จะเกิดทดแทนอีกเป็นแสนเป็นล้านคน ดังบทกวีที่มีชื่อว่าประชาธิปของไม้หนึ่งกอกุนทีที่ว่า ล่วงลับแล้วคงไม่ไปสวรรค์ เป็นผีบ้านผีทุ่งผีป่าเขา คอยดูแลราษฎรพี่น้องเรา เป็นขวัญทัพปลุกเร้ากำลังรบ ล่วงลับแล้วอุบัติเป็นประชาธิป ได้ตายสิบเกิดแสนไม่รู้จบ ทุกชิ้นส่วนเรืองร่างองคาพยพ ทับถมทบสร้างถนนหนทางไทย ชีวิตดับ ยังระยับปณิธาน ทอดฉายฉานใดไม่อาจบดบังได้ คมกระสุนสามารถตัดขั้วหัวใจ แต่ไม่อาจตัดฝันใฝ่สู่เสรี ทานโลหิตทะลักโชกเสื้อผ้าชุ่ม สาวหนุ่มร่วงกลางปืนก้องกังวานที ปั้งปั้งปั้งชีพผู้กล้าอุทิศพลี โรยลาหรี่แล้วจรัสวีรชน ล่วงลับแล้วพวกเขาไม่ไปสวรรค์ กลั่นวิญญาณสิงสู่ทุกแห่งหน เป็นหนึ่งเดียวกับนานาโลกสากล อารยชาติพลเมืองรับเชิดชู ท่านงีบหลับแล้วปลุกคนตื่นวีรชน ล้มพ่ายก็เริ่มต้นอีกครั้งสู้ สู้พ่ายสู้ใหม่ได้ลองดู เรียนรู้ซ้ำให้เดินสู่ชัยชนะ